เหมือนว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานมากจริงนะคะทุกคน ทางโค้งก็เยอะ เขาก็เยอะโหยเส้นทางนี้สวยแล้วก็เสียวมากๆเลยค่ะ แทบกั้นหายใจเลยนะคะอันนี้ เพชรบูรณ์นี่ขึ้นชื่อเรื่องมะขามนะคะ เริ่มหนาวแล้วนะมีฝนน่ะ มีหมอกลงเล็กๆฮ่า
ฉลาดก็ตาย โง่ก็ตาย รวยก็ตาย จนก็ตาย ไม่เลือก นี่คือความตายนะโยม ความตายนี้เป็นสิ่งที่แท้เที่ยงแท้แน่นอน
สาธุ
เกิดขึ้นตั้งอยู่
ทางเดินไปทำบุญนะคะเสร็จพิธีแล้วนะคะ ก็ไปไหว้พระพุทธชินราช แล้วก็พาปีเตอร์ไปรดน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ตอนที่รดน้ำมนต์ก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่า ก็เกรงใจอะเนาะ ขอให้บุญนี้ถึงแก่เพื่อนๆที่รักทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะคะ องค์ใหญ่ขอมีชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ดี มีรถ รถนำเที่ยวด้วยนะคะ พิษณุโลกมีรถนำเที่ยว ผู้ใหญ่ห้าสิบบาท เด็ก ยี่สิบบาท เนี่ยค่ะ เที่ยวทั่วรอบพิษณุโลกเลยนะคะ ก็มีที่เที่ยวเยอะเลยแหละเนี่ยจากพิษณุโลกนะคะกำลังจะเดินทางไปขอนแก่นค่ะ ไปทางเพชรบูรณ์นะคะ ไปขอนแก่นแต่ไปทางเพชรบูรณ์เส้นทางประมาณ สามร้อยกิโลเมตร ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ตาม จี พี เอส ค่ะ เพชรบูรณ์ ขอนแก่น ยังอยู่ในเขตพิษณุโลกนะคะ แต่เราก็ออกจากเมืองมาไกลแล้วค่ะ ออกจากโรงแรมนะคะ มาไกลแล้วอุ้ยวิวสวยค่ะทุกคนที่จะไปถึงขอนแก่นนะ เราต้องผ่านเพชรบูรณ์ก่อน ผ่านลมสักนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ สาธุ ทางนู้นก็มีทางนี้ก็มีข้าวหลามลืมผัว สันนิษฐานคิดเอาเองนะคะ น่าจะประมาณว่าแซ่บหลายอร่อยหลาย อร่อยจนลืมผัว <laughs> ข้าวหลาม forget husband their name yummy food forget husband a lot of around here yeah forget husband why have to forget husband because very yummy forget husband <laughs> the name of them <laughs> forget husband <laughs> I don't want to buy <laughs> I don't want to forget husband นะคะน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองบ้านเขาแหละ แฟนพี่อนัทไม่สนใจอะไรแล้วนะคะ นอกจากดูถนนอย่างเดียวแล้วตอนนี้เพราะใช้สมาธิขับรถนะคะ แต่พี่อนัทพูดได้เขาบอกให้ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ ก็ได้โอกาสเลยค่ะ นี่มีวัดบนเขาด้วยนะคะ
Temple up on the hill.
Yep yep I got it. ขนาดขับรถก็ยังพยายามมองหาวิวให้เราถ่ายรูปเนาะโอ้นี่ค่ะ วัดอรัญโอ้ชื่อยาวมากค่ะ อ่านไม่ทัน
Tiny, twenty.
Can go yeah can go to Don Thani
Ooh, which one, which one, which one? <laughs> Be that one. <laughs>
อ่า because I book the hotel in ขอนแก่น already
Tiny. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
แหมมีการคิดอีกนะเออเลี้ยวไหนดีระหว่างอุดรกับขอนแก่นนะคะความจริงนางชอบอุดร จากเหนือสู่อีสานนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ออกจากพิษณุโลกนะคะกำลังละ เป็นไงคะทุกคนเส้นทางสุดยอดเลยไหม ทางโค้งเยอะ ไม่กล้าพูดอะไรนะคะ ลมออกหู ความสูงของภูเขาอะค่ะ หูอื้อ แล้วไม่กล้าพูดด้วยกลัวขัดสมาธิคนขับ ข้างหน้านะคะ มองเห็นแต่ฟ้า เพราะมันเราอยู่บนเขาอะค่ะ คนดูนี่ ต้นไม้สุดยอดมาก ตึ๊บเลย ชมวิวทิวทัศน์หนึ่งกิโล ประมาณหนึ่งกิโลเมตรจะมี viewpoint ค่ะ ไปขอนแก่นนะคะ เราผ่าน พิษณุโลก ออกจากพิษณุโลกแล้วก็ผ่านเพชรบูรณ์ด้วย วิวนี้สวยดีค่ะ รีสอร์ทสวยๆนะคะ นี่รีสอร์ทนะเนี่ย ติดเขาเลย เพชรบูรณ์เนี่ยที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะพี่นัทว่า เนี่ยสตรอเบอรี่สวยๆอ๋อ ว้าว เนี่ยค่ะ เป็นแลนด์มาร์กเลยนะคะ มีจุดชมวิวด้วย
Keep right at the fork.
Keep right at the fork. มันเป็นเมืองย่อยๆเลยนะคะ
Steep.
เย็บเย็บเย็บ โอ้โห แทบกั้นหายใจเลยนะคะอันนี้ โอ้โห
There's a view, good view.
เห็นพระไกลๆมองนะคะทุกคน No
Oh, so you might want to take
no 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 I afraid.
picture of Right.
คนบางคนก็อยากจะให้จอดถ่ายรูปนะคะ ให้รอถ่ายรูป แต่เราก็แอบกลัว โอ้นี่อ่ะปีเตอร์ นี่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 
What?
เย็บเย็บเย็บ this one.
What?
Yeah, จะ park here, park here. เนี่ย turn left เออ turn left, turn left เนี่ย เออ อันนี้ก็ยังชั่วหน่อยเพียบเลยนะคะ แต่ว่ามันมีตรงไหนให้เป็นจุดชมวิวบ้างล่ะ
Head east.
Wait.
Then, turn left.
Oh no, view point, I don't know where.
คนบอกทางก็โอ้ยเนาะ มีแต่ บ้านเราก็มีนะมะขามหวานมะขาม เพชรบูรณ์นี่ขึ้นชื่อเรื่องมะขามนะคะ เต็มไปหมดเลย
Geez, that pretty long on that truck, that bloody, that white on that truck.
อืม
In five hundred meters, continue straight.
อืมเส้นทางนี้ สวย แล้วก็เสียว โอ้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  โอ้โหเส้นทางนี้สวยแล้วก็เสียวมากๆเลยค่ะ อือหือ โอ้ อือหือ เนี่ยค่ะทุกคน วิวนะคะนี่เนี่ยทางแคบมากเลยนะแคบแล้วก็ มีโค้งตลอด แต่ก็มีตำรวจจับความเร็วนะคะทุกคน ห้ามวิ่งเกินหกสิบ
That's last times I've been doing less than the speed limit.
เข้าเขตชุมชนนะคะชาวบ้านก็จะขายของแบบนี้เลย เดี๋ยวจะหาแวะซื้อมะขามหวานสักหน่อย แต่ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นมะขามหวานเอ๊ะเขาขายอะไรนะแถวน้ำหนาวเนี่ย เนี่ยค่ะ จะจอดถามก็ อย่างว่าเลยเนาะเราเดินทาง กำลังทำเวลาด้วย ดูเส้นทางนะคะทุกคน โอ้ ดูสินะ เส้นทางนะคะ ระวังช้างป่าข้ามถนน Elephant.
Caution. Oh,
Yeah.
I see.
Yeah.
Probably wouldn't see it.
Be careful your brake. เหมือนว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานมากจริงนะคะทุกคน หรือว่าเรารอให้มันหมดก็ไม่รู้ คือมันเยอะทางโค้งก็เยอะ เขาก็เยอะ นี่เราอยู่บนเขาเลยนะคะเนี่ย หูนี่อื้อไปหมดละ ต้องกลืนน้ำลายตลอดเลยเนี่ย ฝนตกถนนลื่น Please be careful, they say that. นึกว่าอันโน้นที่ไหนได้อันนี้เหรอคะ อ๋อ เริ่มหนาวแล้วเนี่ยมีฝนน่ะ มีหมอกลงเล็กๆ ก็เล่น เล่นถูก A little bit เล่น ลงเขาแล้วนะคะ ลงเขาแบบ ช้าๆไปเรื่อยๆ อีก สี่สิบสี่ กิโลก็จะถึงชุมแพขอนแก่นนะคะ แต่ตอนนี้ต้องขอลงเขาก่อน ป้ายบอกตลอดทางเลยนะลดความเร็ว แล้วก็มีด่านจับความเร็วด้วยนะคะ สี่สิบกิโลเมตร อ๋อ มีด่านตรวจด้วยนี่หว่า เอาละเด้อ เราบ่มีอีหยังนอกจากกระเป๋าเดินทาง แยกข้างหน้าคลองสานขอนแก่นน้ำหนาว โอเค ขอนแก่น one hundred twenty-six เฮ้อ เฮ้อ โอ้โห เหลือก็ตั้งร้อยโลนะคะ ระยะเวลายาวนานเหลือเกิน อย่างว่ามันขับรถมัน ต้องระวังมากเลยนะ ไปขอนแก่นเนี่ย ทางผ่านทางทางเหนือเนี่ยค่ะ ตอนนี้เข้าเขตชุมชนลงเขามาแล้วนะคะ จากเขาลูกนึงก็ยังมาอีกเขาลูกนึงนะคะ ยังไม่หมดกันทุกคน บอกแม่อะไรงวดเนี้ยแต่ขอเป็นสามหกนะ เข้าสู่ขอนแก่นแล้วนะคะ